เฮ้สวัสดีครับมาแล้วนะครับเมื่อกี้เอ่อเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่เอ่อเพราะว่าผมเดินเข้ามาไงหลุดเลย เน็ตหลุด
เป็นเพราะหมอผีหรือเปล่า
เออเป็นเพราะหัวผี
ใช่ ครับสวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับมีใครอยู่ดูดูดูอยู่บ้างเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครไหม
มาแล้วเว้ยคนมารอกันเต็ม
มาแล้วมาแล้ว
เอ
เลย
แฟนเริ่มมา
๊คนเริ่มมาแล้ว
ไหนขอสามคำสำหรับตัวก๊อตหน่อยสิ
เอ่อสามคำใช่ไหมครับ
เอาเกินก็ได้นะไม่ว่า
เออ ก็อตเองครับ
อ้าวเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก๊อตไปไหนต่อคะ
กลับบ้านแล้วครับวันนี้มาถ่ายแบบเสร็จแล้วก็ไม่ได้ไปไหนต่อก็กลับบ้าน นอน
นอนอีกแล้ว
ครับพักผ่อนพี่
ปกตินอนบ่อยนอนเยอะแค่ไหน
<laughs> นอนทุกวันครับ
นอนวันละกี่ชั่วโมง
เอ่อแล้วแต่ครับว่าวันรุ่งขึ้นมีงานอะไรหรือเปล่าถ้าแบบมีงานเช้าเราก็นอนประมาณห้าหกชั่วโมงอะไรอย่างนี้หรือถ้า จริงๆจะพยายามนอนให้ครบแปดชั่วโมงครับเพราะว่าตอนเด็กเรียนมาอย่างนี้เขาสอนว่าให้นอนครบแปดชั่วโมง
เราครบมาทุกวัน
ครบครับพยายามจะให้ครบแปดชั่วโมงครับ สมมุติว่าถ้ามีเรียนเช้าเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าผมนอนไม่ถึงแปดชั่วโมงผมก็จะนอนต่อ แล้วผมก็ไม่ไปเรียนเพื่อนอนให้ครบแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไมมันเงียบ
อ่ะถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
ผมพูดคนเดียว
ไหนไหน ขอขอท่าแบลขอท่าแบลแบลให้แฟน
ห้าแบ๊ว
อ่า
อ่า
โอเค น่ารัก ที่เขาบอกว่าเราอ้วนขึ้นช่วงเนี้ยเราออกมาแก้ข่าวหน่อยไหม
แก้ข่าวยังไงอะครับไม่แก้ครับไม่แก้อะไรทั้งสิ้น <laughs> ไม่โพสต์อะไรเลย
อ้วนจริงไหม
อ้วนจริงไหม
อะไรนะครับ
อ้วนจริงไหมช่วงเนี้ย
เอ่อช่วงนี้เหรอจริงๆไม่อ้วนนะครับ
เออ
เออไม่อ้วนไม่อ้วนที่ในรูปเห็นคือมันเป็นมุมกล้อง ตอนนั้นที่เห็นกันคือเป็นมุมกล้องครับจริงๆไม่ได้อ้วน
อะไรที่ก็อตชอบกินที่สุด
ชอบกินอะไรก็ได้ที่ทำจากอกไก่ครับ
อกไก่เหรอ
ใช่อะไรก็ได้ครับเอ่อ กะเพราอกไก่ อกไก่นึ่งทอดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเอ้ยทอดไม่ได้ของอ้วนอะไรอย่างเงี้ยครับ อกไก่ทอดเอ้ยอกไก่นึ่งเออแล้วก็อาหารพวกอาหารสุขภาพอะครับ
ทำเองปะ
ตอนแรกทำเองครับตอน
แต่
ตอนหลังตอนหลังให้แม่ทำ เพราะว่าทำไม่อร่อย
<laughs> เคยทำให้ใครกินปะ
ไม่เคยครับทำให้ตัวเองกินยังไม่รอดเลยครับ
อ่ะมีคนมีคนถามมาว่าระหว่างชาบูกับบิงซูเรื่องอะไร
กินสองอย่างเลยครับกินชาบูก่อนแล้วก็กินบิงซูตามครับ
นี่
เออแล้วก็เอาเนื้อในชาบูอะเข้าไปใส่ในบิงซูแล้วก็กิน
อ่า
มีร้านโปรดไหมร้านประจำที่เราชอบไปกิน
ร้านโปรด จริงๆไม่มีครับก็ส่วนใหญ่จะกินเอ่อถ้าชอบร้านไหนก็ก็กินร้านนั้นแบบสมมุติเราชอบร้านเนี้ย เราก็จะไปกินร้านเนี้ยประมาณสองครั้งสามครั้งติดจนเบื่อไปเลยแล้วก็ค่อยหาร้านใหม่อะไรอย่างนี้ไม่มีร้านประจำครับก็ชอบไหนก็กินอะไรอย่างนี้
ถ้าแบบคนอยากเจอก็อตเนี่ยจะไปเจอก็อตได้ที่ไหนส่วนใหญ่แล้ว
ไม่บอก
ชอบไปอยู่ที่
แบบไปบอกเลย
อุ้ย
ไม่บอก ต้องไปค้นหาเอง
อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
<laughs> ครับ
เดี๋ยว ตามมาเลย
ไปครับเล่นเกมกัน อ้อเอ้ยผมนั่งไหนผมนั่งนี้
อ่ะค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับกรนะคะใน mission เด็กดี สามสิบ วินาทีนะคะ อธิบายกติกาคร่าวๆก่อนสำหรับน้องๆที่มาเพิ่งมาดูนะคะ
ครับ
ก็คือเราจะมีคำถามให้อ่าเป็นเซตคำถามมาเลย แล้วก็ให้น้องก๊อตตอบให้ได้ภายใน สามสิบ วินาที ถามไวตอบไว แล้วเรามาดูกันว่าน้องก๊อตจะตอบอะไรบ้างนะคะอะไรจะมีอะไรตลกตลกบ้าง เอานะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ถ้าก๊อตมองผู้หญิงส่วนไหนเป็นส่วนแรกคะ
เอ่อหน้าครับ
แล้วไอดอลไอดอลหญิงในดวงใจ
ผมตอนนี้ผมชอบเอ่อไคลี่เจนเนอร์ครับ
ถ้าไคลี่เจนเนอร์มาจีบ
ก็ตกลงครับ
อ่ะเมนูสิ้นคิดที่สั่งทุกที
กะเพราไก่ไข่ดาวครับ
ถ้ากะเพราไก่ไก่ไข่ดาวหมดจะสั่งอะไร
เอ่อ ข้าวผัดไก่
ถ้าเจอมนุษย์ต่างดาว
เอ่อตกใจครับ
ถ้าก็เพิ่งรู้ว่าคนที่จีบเป็นกระเทย
ก็เปลี่ยนคนครับ
ถ้าเป็น The Masked Singer ได้ก็อยากเป็นหน้ากากอะไร
มันมีหน้ากากอะไรบ้างครับ
เอาหน้ากากที่ก๊อตอยากได้
เอาหมดเวลาหมดเวลา อ่ะอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ค้างไว้อยากเป็นหน้ากากอะไร เป็นหน้ากากอะไรก็ได้ที่ที่เราเลือกเอง
หน้ากากแดง
นะหน้ากาก
หน้ากากแดง
อ๋อไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันพี่
แดง
ใช่ครับ
อืม อ่ะอ่ะมีคำถามจริงๆยังไม่ได้ถามสมมติว่าถ้าตื่นมาแล้วน้ำหนักร้อยโล
ครับ
จะทำไง
ลดครับ
ง่ายขนาดนั้น
วิธีเออวิธีลดของเราเป็นไงบ้าง
ก็เริ่มจากเข้าฟิตเนสเลยครับเปลี่ยนความคิดเลยว่าเราจะตั้งใจลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนเมนูการกินเปลี่ยนใช้ชีวิตเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้หมดเลย ครับอะไรอย่างนี้ ผมมีเสียงตบมือด้วย
มีน้องบอกว่าอยากได้เป็นหน้ากากสามีค่ะ
โอ้โห
หน้ากากอกไก่ ถ้าสมมติอะสมมติได้เป็นหน้ากากสามีอยากร้องเพลงอะไรคะ
เอ่อ
ขอหนึ่งเพลง
ร้องเพลงอะไรดีอ่ะ เอาเฮ้ยแล้วกัน
ไหนร้องไหนขอสักท่อนสิ
ร้องไม่เป็นครับพี่เปลี่ยนคำถามครับ
เพลงคำถาม อ่ะสมมติถ้ามีเงินร้อยล้านก็จะไปทำอะไรบ้าง
ให้พ่อแม่ครับ แล้ว
หรอ
ใช่แล้วก็ให้พ่อแม่เสร็จแล้วเราก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวครับ
ให้พ่อแม่เสร็จแล้วเราก็ขอพ่อแม่มาอีก
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่พี่ให้พ่อแม่ก่อนเราให้พ่อแม่ห้าสิบล้านแล้วเราก็ใช้เองห้าสิบล้าน
อ่าไหนดูไหนดูคำถามจากทางบ้านบ้าง
ก็ถูกหวยไหมคะวันนี้
ไม่ถูกครับไม่ได้เล่นครับ
สมมุติให้ใบใบหวยเลขสองตัวท้ายสำหรับงวดหน้า ขอหนึ่งขอเลข
สี่สี่ครับสี่สี่
สี่สี่นะคะ
งวดต่อ
อย่าลืมไปแทงกันนะครับ
อ่างวดต่อไปลองมาดูถ้าถูกก็เจ้าพ่อก๊อต
งวดต่อไปเจ้าพ่อก๊อต
น่าจะได้น้ำแดงบ้าง
ถ้าถูกถ้าถูกแล้วอย่าลืมมาแบ่งผมเลยนะครับ
อ่าไหนคำถามจากทางบ้าน
ทำไมพี่ก๊อตสูงจังคะ
เออทำ
กินนมครับกินนมพ่อเป็นคนสูงครับแต่ว่าตอนเด็กเราชอบกินนมด้วย เล่นกีฬาด้วยครับตีแบดอะไรอย่างนี้ว่ายน้ำ
เล่นกีฬาเยอะมาก
โอ้ยหลายอย่างอ่ะ
ก็สองอย่าง
ตีแบดกับว่ายน้ำ
ใช่ครับแต่ว่ายน้ำเล่นเป็นแบบ relax มากกว่าถ้าตีแบดก็เล่นแบบว่าออกลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้
อ่ะ
เมื่อก่อนเป็นคนอ้วนไงครับ
ตอนไปสักโดนแม่ดุไหมอืม
แม่ไม่ดุครับตอนสักแม่ดุตอนเห็นนะครับ
เดี๋ยว
ถูกต้อง
มีวิธีรับมือกับแม่ยังไงเวลาแม่ดุ
ก็ฟังครับฟังฟังเสร็จถ้าเราไม่ไหวเราก็ เดินหนีเลยครับ
ตั้งชื่อแมวหรือยัง
ยังไม่มียังไม่มีชื่อเลยครับปกติจะไม่ค่อยเรียกมันจะชอบแบบว่าเหมียวมานี่ดิแล้วก็อุ้มอุ้ม
หรอเพิ่งได้แมวมาเหรอ
อุ้มมันไปเล่น คือจริงๆแล้วแมวสองตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับคือตัวแรกเหมือนแม่มันทิ้งหรืออะไรไม่รู้ ก็เลยเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วมันก็โตอีกตัวหนึ่งหลงเข้ามาในบ้านตัวล่าสุดหลงเข้ามาในบ้านก็เอามาเลี้ยงมันก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยงงเหมือนกัน
คือหลงเข้ามาเราก็รับเลี้ยงเลย
ใช่ครับแม่ผมเป็นคนรับเลี้ยงครับผมกลับบ้าน
นี่ถ้าเกิดพี่หลงเข้าไปก่อนก็รับเลี้ยงพี่หรือเปล่า
ก็ต้องดูอีกทีครับ
มีมีคนฝากถามว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญเจอพี่ก๊อตจะสามารถเข้าไปขอถ่ายรูปได้ไหม
ก็ต้องถามต้องต้องดูก่อนนะพี่อยู่กับใครถ้าพี่อยู่คนเดียวแล้วสภาพพี่พร้อมพี่ก็จะให้ถ่าย
ทะเลกับภูเขาเลือกอะไร
ทะเลกับภูเขาเลือกทะเลครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันชอบชอบชอบเสียงคลื่นครับ
อืม
หรือว่าอยากถอดเสื้อ
มีที่ประทับเออมีที่ประทับใจไหมทะเลที่ประทับใจไหม
ก็ ก็คงใกล้ๆบ้านเราก็คงเป็นพัทยาอะไรอย่างเงี้ยครับมันใกล้ดี
แมวกับหมาเลือกอะไรคะ
แมวครับแต่จริงๆชอบชอบทั้งคู่นะครับแต่ถ้าให้เลือกเล่นก็จะเลือกเล่นแมวก่อนถ้าหมามากับแมวพร้อมกันจะเลือกเล่นแมวก่อนแล้วค่อยไปเล่นหมาต่อ
น้องถามว่าจะเปิดโหวตชื่อแมวให้เอาไหม
ชื่ออะไรบ้างครับชื่ออะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวให้ช่วยกันตั้งหน่อย
เออ
เอามีคนถามเรื่องการเรียนบอกว่าเรียนนิเทศเป็นภาษาอังกฤษยากไหมคะ
ก็ ยากตอนที่เอ่อในห้องเรียนแล้วก็ตอนสอบครับเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษหมดแต่ว่าโดยถ้าการใช้ชีวิตทั่วไปก็ปกติดีครับเพราะเรา ไม่ค่อยคบเพื่อนต่างชาติเพื่อนคนไทย เพื่อนคนไทยก็ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีใครคบเลย
ชอบอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับก็เลิกเรียนก็กลับบ้านอะไรอย่างนี้เป็นคนไม่ค่อยได้อยู่มอเท่าไหร่เพราะว่า เดี๋ยวรถติดครับเลิกเรียนแล้วมันเย็น ต้องรีบกลับบ้าน
เป็นน้องๆถามว่าเรียนการแสดงคู่บาสเป็นไงบ้างไหนเมาบาสหน่อย
ก็ดีครับน้องเขาเขาน้องเขาเล่นดีกับผมอีกนะครับน้องเขาเหมือนมีมีเขาเรียกอะไรเหมือนมีศักยภาพเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนมีความความมุ่งมั่นมากกว่าผมอีกเออผมเป็นพี่อายุเยอะกว่ายังต้องยอมเขาเลยอะไรอย่างนี้ มีอะไรนะผมก็จะถามน้องเขาจะให้น้องเขาช่วยแนะนำอะไรอย่างนี้ประหนึ่ง acting coach อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
น้องเขามีประสบการณ์มากกว่า
มีคนทักเรื่องผอมลงเยอะมากบอกว่าน้ำหนักลงหรือเปล่าลงมากี่โล
น้ำหนักไม่ได้ลงครับก็เท่าเดิมครับแต่ว่าเอ่ออาจจะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงรูปกินอาหารมั้งครับ คนก็เลยคิดว่าผมผอมลง
คือที่อ้วนขึ้นคือทุกคนคิดไปเอง
ใช่ครับ
เวลาเขินก๊อตจะหูแดงหรือเปล่า
อ่า
หูไม่แดงครับไม่มีอะไรแดงเลยครับแต่แต่ว่าจะไม่หลบจะเขาเรียกอะไรจะไม่กล้า eye contact ถ้าเขินนะถ้าผมเขินผมจะแบบ
เออจะไม่มองตา
เฮ้ยเขินอะอะไรเงี้ย
ไหนขอทำท่าเขินให้เขินกล้อง
เอาไม่ใช่ <laughs> เยอะไป
นี่มีคนถามอย่างนี้ด้วยเชื่อเรื่องผีไหม เคยเจออะไรแปลก
จริงๆจริงๆแล้วเป็นคนเป็นคนกลัวค่อนข้างกลัวผีนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเจอผีเลยแล้วก็ไม่อยากเจอด้วย
ๆให้ไปที่คนเดียวดึกๆไปไหมไปไหนคนเดียวดึก
ต้องหาว่าไปไหนดีกว่าเออ
โรงพยาบาล
ไม่ไปครับเพราะว่าไม่รู้จะไปทำไมยังไม่ได้ป่วย
ถ้ามีคนท้า
ท้าท้าแล้วผมได้อะไรครับ
เงิน
นี่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เงินอะไรเงิน ล้านหนึ่ง
เอาไปครับไปตั้งแต่สามพันแล้วครับ
เป็นคนมีอุดมการณ์ชัดเจนคุมะมงกับกรีนแมน
คืออะไรครับ
อ่ะ
เรียนหรือกิน
กรีนแมน
กรีนแมน
ตัวที่มันอยู่ใน Toy Story อ่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ก็เลือกคุมะมงแล้วแหละ
ครับ
เออ
อ๋อให้ผมเลือกเหรอ
ใช่ใช่
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้ว่าหน้าตาเป็นไง
ชอบเครื่องดื่มอะไรคะ
ชอบเครื่องดื่มอะไรชอบโค้กซีโร่ครับ
โคซิโร่อ่ะจดจดจด มีแต่บอกหล่อหล่อแล้วไม่รู้จะถามอะไร
เออทุกคนบอก
ถามมาครับถามมาถามมาผมพร้อมตอบ
บอกหล่อ
ถ้าใครให้เลือกของคาวหนึ่งอย่าง
ของข้าวอะครับ
อืม
อกไก่ครับ
ไก่อืมของหวานล่ะ
ของหวานเป็นเออเป็นข้าวเหนียวมะม่วงดีกว่า
อกไก่ปั่น
อ่าแฟนคลับจดเลยนะคะเตรียมเตรียมส่งให้ได้
อ่า
มีมีคนแซวมีคนแซวบอกว่าถ้าเสื้อสีขาวข้างในกว้างกว้างขนาดนั้นถอดออกเลยก็ได้นะคะ
ขอโทษครับโทษครับโทษครับ
ไม่ให้ดูแล้วเนี่ยเห็นไหม
เพลง อี ดี เอ็ม ถามไปยัง
ยังยังเขาบอกเขาบอกว่าเขาชอบเพลง
ยัง
อี ดี เอ็ม เหรอ
ก็จริงๆแล้วใช่ครับใช่ชอบ อี ดี เอ็ม จริงๆฟังฟังทุกแนวนะครับเราแต่ว่ายุคนี้ไงยุคสมัยนี้เราก็ต้องชอบตามสมัยหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็น
ไปไหม
อีดี เอ็ม
ไปคอนเสิร์ตบ้างไหม
ไปไปคอนเสิร์ตไหม
ก็มีบ้างครับมีไปบ้างถ้าว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไหนเต้นให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ทำไมทำไมชอบโพสต์รูปไอจีแล้วไม่ใส่แคปชั่น
เพราะว่าจริงๆแล้ว มันมีที่มาครับก็คือ คิดไม่ออกครับ
แค่อยากลงรูปเฉย
ใช่ครับคิดไม่ออกจริงๆไม่รู้จะลงแคปชั่นอะไร
บอกว่าไปคอนโคเพลย์ไหม
ๆอ่า
ถ้ามีบัตรฟรีก็จะไปครับมีบัตรหรือเปล่าครับถ้ามีบัตรให้ผมผมไปนะ
อ่า ใครจะเปย์รีบเลยนะคะ
อ่าผมพูดเล่นนะครับผมพูดเล่น
หนังเรื่องล่าสุดที่ดูเรื่องอะไร
ล่าสุดที่ดูโลแกนครับ
อืมหนุกไหม
หนุกนะครับชอบผมชอบมากเลยดูแบบซึ้งมาก
ชอบดูหนังแนวไหน
จริงๆชอบดูทุกแนวนะครับแนวตั้งแนวนอนแนวตะแคงเอา
โอ้ย
ดูทุกแนวครับหนังไทยก็ดูได้หนังหนังฝรั่งก็ดูได้หนังจีนก็ดูได้หนังเกาหลีดูได้หมดครับ
ละครปะ ผักกับผลไม้เลือกอะไรคะ
เลือกผลไม้ครับ
ชอบผลไม้อะไร
ชอบแอปเปิลครับกับแตงโม กล้วยด้วย
ผลผลไม้สีแดง
อ่าเยอะละ
เยอะเยอะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงคะแต่เราคิดว่าก็อตเป็นคนที่ใช่
อ๋อ
นี่คำถาม
อันนี้นี่คำถามหรือหยอดครับ ก็ถ้าถามว่าคิดว่าเป็นคนยังไงครับจริงๆเป็นคน ถ้าเราไม่รู้จักถ้าไม่รู้จักผมครั้งแรกผมก็จะมีกำแพงนะครับกำแพงมีกรอบ เหมือนคนทั่วไปแหละครับเราจะไม่ได้แบบ friendly อะไรขนาดนั้นในในครั้งแรกนะครับ แต่ถ้ารู้จักกันครั้งที่สองปุ๊บก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ยังมีกรอบ <laughs> ล้อเล่นครับก็จะสนิทมากขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็จะเปิดมากขึ้นเราก็จะเหมือนเราก็จะทำความสนิทเราก็จะกล้าเล่นแต่เราก็ดูอีกนะครับว่าคนคนนั้นเป็นยังไงถ้าคนนั้นเล่นกับเราเกรียนเกียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นแต่ถ้าคนไหนเขาไม่เล่นเฮ้ยจริงจังตลอดเราก็แบบ ไม่ได้เราก็ไม่เล่นอะไรอย่างนี้ครับประมาณนั้นครับ อาจจะดูเป็นคนแบบยิงๆหน่อยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ยิงครับแต่ไม่รู้จะคุยอะไร ถ้าเราเจอกันครั้งแรกผมก็อย่างเจอคนทั่วไปเงี้ยคนก็จะบอกว่าเฮ้ยหยิ่งจังอะไรเงี้ยทำไมแบบไม่คุยกับใครอ๋อผมจริงๆคือผมไม่รู้จะคุยอะไรไม่กล้าคุยครับเขิน อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเป็นคนขี้อายเหรอ
ก็ขี้อายครับขี้อายระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้หยิ่งนะครับ
ตอนนี้อายอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้เริ่ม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 ไม่ค่อยอายแล้ว
<laughs> ก็ชอบการ์ตูนหรือมาสคอตตัวไหนไหมเขาบอกว่าเผื่ออยากซื้อให้
อ๋อ ผมไม่ค่อยดูการ์ตูนด้วยล่ะสิ ก็ถ้าชอบ
ชอบตัวอะไรบ้างไหม
ตัวอะไรเป็นพิเศษผมชอบตุ๊กตาหมีแล้วกันนะ เป็นตุ๊กตาอะไรเงี้ยไม่ต้องมีเป็นมัสคอตอะไรก็ได้ครับเป็นตุ๊กตาหมีหรืออะไรก็ได้ครับ ทั่วไป
มีพี่น้องป่ะคะหรือเป็นลูกคนเดียว
มีน้องสาวคนหนึ่งครับห่างกันเจ็ดปีครับ
อืม
เป็นพี่คนโต
รักน้องไหมห่วงไหม
น้องสาวก็ตอนแรกไม่ห่วงนะครับตอนแรกผมเด็กๆไงพอโตมาก็เริ่มรู้สึกห่วงมากพอน้องเริ่มโตขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ เราก็กลัวไงเพราะเราโต <laughs> เราเรา เรามาอยู่วัยนี้เราก็รู้ไงว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยเราก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าน้องน้องแบบยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยเราก็สบายใจแบบ มุ่งในการเรียนมากกว่าอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
ตุ๊กตาข้างๆเหมือนพี่เลย ตัวไหน
ตัวไหนอันนี้เหรอ
ให้ก่อนเลือกสักตัว
ผมเลือกตัวนี้
นี่เป็นหมี
นี่ ผมต้องถือได้ไหมเนี่ย
อ่ามีมีคนฝากถามว่าไอดอลผู้ชายที่ก็อตชอบ
โอ้โหมีจริงๆมีเยอะนะครับเพราะว่าผม
เออ
ผมชอบดูผู้ชายที่เหมือนเขาเรียกอะไรอะอย่างตอนเราเล่นฟิตเนสใหม่ๆเราจะชอบดูผู้ชายที่หุ่นดีๆดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับเราไม่ได้ดูแบบในเชิง
อืม
<laughs> ในเชิงแบบนั้นดูเพื่อแรงบันดาลใจเรา follow ไอ จี เขาเพื่อดูพอเราดูเขาเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยเราก็จะอยากจะมีหุ่นอย่างนั้นบ้างเราพอดูเสร็จปุ๊บผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูนะอยู่บ้านอะไรเงี้ยดูโอ้หุ่นดีว่ะเขาดูเขาเล่นฟิตเนสมีเป็นวิดีโอก็ดู ผมวางโทรศัพท์ปุ๊บแต่งตัวเลยครับ ออกไปหาอะไรกิน
เดี๋ยว
เราเล่นครับออกไปฟิตเนสเออออกไปฟิตเนสเลยเราก็อยู่ในโฟกัสอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
มีใครมาที่แบบ
ถ้าไอ ถ้ามีไอดอลเหรอถ้ามีไอดอลอืม ดูตัวเองครับดูตัวเองตอนนี้ดูตัวเองไม่มี
นี่
ไม่ดูไม่ดูใครคือเรียกดูเรียกว่าดูผ่านๆมากกว่าเราจะไม่ดูใครมาเป็นเป็นที่ตั้งอ่ะเราเหมือนเราทำเราแค่ดูผ่านๆเอ้ยคนนี้ดีคนนี้อาจจะดีด้านนี้อีกคนนึงอาจจะดีด้านนั้นเราก็เอาตรงนั้นมาใส่ของเรานั้นมาใส่ของเราอย่างนี้รวมเป็นเรา
อ่ะอันนี้สาระมีเทคนิคการอ่านหนังสือไหมแนะนำหน่อยเออ
โอ้โห one night one night miracle ครับคืนเดียว เทคนิคของผมคือคืนเดียวเท่านั้น สมมติเรียนมาประมาณสิบ chapter เนื้อหาประมาณยี่สิบหน้าสามสิบหน้าคืนเดียวครับ มันใช้เวลาคืนเดียวจริงๆแล้วก็ จริงๆมันช่วยได้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เวลาเรียนไม่เคยเรียนเลย <laughs> เอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์อะไรเพราะเราเรียนไม่เข้าเข้าใจอะแต่พอเวลาเราสอบเหมือนมันจะมีเหมือนไฟลนก้นอะเราจะแบบ active เลยครับก็
เรามีเคล็ดลับไหมแบบ อ่านหนังสือแบบจำภายในหนึ่งคืนเลย
ก็ถ้าเราต้องดูก่อนว่าวิชานั้นยากไหมถ้าวิชานั้นยากมากเราอาจจะให้เวลาสองวันแต่ถ้าไม่ยากมากหรือยากจริงๆมันยากหมดแหละเพราะเนื้อหามันเป็นภาษาอังกฤษหมด ให้เวลาหมดวันหนึ่งแล้วผมก็จะ สรุปครับสมมติเนื้อหามันจะมีเยอะมากมีประมาณร้อยสมมติเฉยๆพูดไว้ก่อนประมาณสิบยี่สิบหน้าอะผมจะสรุปมาให้เหลือประมาณสักห้าหน้า เราจะเอาแต่ keyword เท่านั้นพอไปสอบปุ๊บเราก็จะใช้แต่ keyword อะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้ common sense เอาหรือง่ายก็เรียกเรื่องง่ายก็คือเดา อ่า <laughs> ก็ก็คือไปเดาครับเข้าไปเดา นั่นแหละครับเทคนิคของผม
อ่า
ตอนสมัยมัธยมชอบวิชาอะไรที่สุดคะ
โอ้โห สมัยมัธยมถ้าเป็นวิชาการ ชอบศิลปเอ้ยชอบอังกฤษครับชอบภาษาอังกฤษ
อืมเก่งนะภาษา
พูดไม่เก่งครับพูดไม่เก่งแต่ว่าเราจะได้การเขียนการฟังอะไรอย่างนี้มากกว่าถ้าพูดอังกฤษก็พูดทั่วไปอ่ะงูปลาปลา อะไรอย่างนี้ครับ
คราวหน้าให้ลองลงแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษดูบ้าง
แคปชั่นใน ไอ จี เหรอครับ
อ่าเห็นเรามีแฟนคลับที่เมืองจีนด้วยนะมีมีเข้ามาถามถามอยู่ไหนขอภาษาจีนสักเล็กน้อยให้เขาหน่อย
อ่า เอ่ออะไรนะครับหนีเห่าหนีเห่า
ว่าไอ้
หัวไอ้หนีหัวไอ้หนี ดูอยู่เปล่า
อ่ะพูดขอบคุณแฟนคลับเมืองจีนหน่อย
มาแล้วพูด
เป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาไทยก็ได้อ่ะ
เออ
เอ่อขอบคุณนะครับแฟนคลับชาวจีนที่ติดตามกันไม่คิดว่าจะมีแบบว่าคนมาติดตามมากขนาดนี้อะไรอย่างนี้ทั้งทั้งไทยทั้งจีนอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากนะครับเพราะจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนยังแบบ ไม่รู้เลยว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะไม่รู้ว่ามีแฟนคลับได้ยังไงอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาชอบเราที่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ที่ชอบหรือ support กันอะไรอย่างนี้เออผมก็
อืม
ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ผม นะ
อ่ามีมีคนถามว่าอยากให้มี อยากให้มีชื่อแฟนคลับไหม
ชื่อแฟนคลับคืออะไรครับหมายถึงว่า
อ่าถ้าสมมติแบบเวลาเออเรามีแฟนคลับแฟนคลับเราเราจะเรียกแฟนคลับว่าอะไรอย่างของเกาหลีเขาก็จะมีแบบแต่ละวงเขาก็จะมีชื่อของเขา
ชื่อแก๊งแฟนคลับเราเรียกว่าอะไร
อ๋อก็จริงๆแล้วชื่ออะไรก็ได้ครับตั้งกันเลยแล้วก็มาบอกผมผมจะได้เรียกถูก
อ่า
เพราะตอนนี้แฟนคลับก็ตั้งกันของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มก็ตั้งกันเยอะอยู่อะครับ
อืม โอเคอ่ะใช้เวลา
อ่า เหนื่อยไหมคะที่ต้องหล่อและเท่ขนาดนี้
อ๋อไม่เหนื่อยครับตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
อืม้
โอ ย
จ้า
ขอท่าแสดงความรักกับแฟนๆหน่อย
แค่นี้แล้วกันครับอืม มีเสียงด้วยอ่ะ
เสียง เกลียดเสียง
นี่มีแต่คนอยากให้น้องก็อตถอดเสื้อไหนถอดเสื้อนอกเบาๆโชว์วับวับแวบแวบสิ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไม่ได้นะ
อ๋อ พอแล้วครับพอแล้ว
ทำไมชอบมีคนมาถามว่าเจอที่นั่นที่นี่ทักได้ไหมอะไรเขากลัวก่อนกันเหรอ
อ๋อจริงๆก็ทักได้นะครับ ผมไม่ได้ยิง <laughs> แต่ว่าบางทีเราบางทีเราเวลาไปไหนมาไหนข้างนอกเราบางทีสภาพเราไม่พร้อมไง เออก็ ดูสภาพผมก่อนนะครับบางทีสภาพ
คือถ้าว่าก๊อตหล่อปุ๊บทักได้เลย
ใช่ครับถ้าวันไหนผมหน้าผมมาก็คือทักได้ถ้าวันไหนถ้าผมแบบหน้าพังๆน้ำไม่ได้อาบใส่หมวกโทรมๆก็ลืมๆผมไปครับมองผ่านไปเลย อะไรอย่างนี้
ก๊อตอาบน้ำก่อนออกจากบ้านไหมค่ะ
อาบครับอาบครับแต่ว่าถ้าวันไหนมีงานเช้าหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่อาบครับเพราะว่าอาบไม่ทัน เช้าเกิน
ถ้าเกิดเจอก่อนแปดโมงเนี่ยให้เดาว่าไม่อาบ
ใช่ครับจะจะแปดโมงจะสิบโมงก็อาจจะไม่อาบนะครับ
โอเค
นี่มีคนมีคนตั้งชื่อแฟนคลับแล้ว งั้นชื่อแฟนคลับว่าที่รักไหนลองเรียกหน่อย
ที่รักเอ้ย
อ่าอ่าสุดท้ายแล้วให้น้องก็อตฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ฝากถึงแฟนๆนะครับก็ฝากติดตามเดี๋ยวก็จะมีผลงานซีรีส์นะครับอย่างที่รู้ๆกันเออเป็นซีรีส์เดือนเกี้ยวเดือนนะครับก็น่าจะ
ฝาก
on ช่วงต้นเดือนพฤษภาหรือเปล่า น่าจะช่วงนั้นแล้วก็ แล้วก็ฝากติดตามอาจจะมีผลงานต่อๆจากนี้ครับรอดูนะครับว่าจะเป็นผลงานอะไรแล้วก็ฝากติดตามผมได้ใน ไอ จี นะครับพื้นที่ส่วนตัวนะครับก็ที่ไว้ให้แฟนคลับเข้ามากดไลค์หรือว่ามาติดตามอะไรอย่างนี้ผมจะอัปเดตชีวิตอยู่ในนั้นก็ G W X O D แล้วก็ Twitter นะครับชื่อเดียวกันแล้วก็เพิ่มเลขสี่ at G W X O D แล้วก็เลขสี่ครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจ support กันอะไรอย่างนี้ก็อยู่ support ผมไปนานๆนะครับ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ